สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อารัน ยินดีต้อนรับ แนะนำตัวละคร เปาโล นางเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอายุมากแล้ว นางได้เปิดกิจการ ดื่มเบียร์เป็นร้านเบียร์แห่งหนึ่ง ในเมืองที่อากาเป้ได้เดินทางมาถึง เป็นที่รื่นรมย์สังสรรค์ของคนทำงานมาเหน็ดเหนื่อย เพื่อมาดื่มเบียร์ เพื่อผ่อนคลาย เป็นบาร์แห่งหนึ่ง ประมาณนั้น เป็นโรงเตี๊ยมก็ว่าได้ นางเป็นนักธุรกิจตัวน้อย ไม่สิ เป็นนักธุรกิจที่มีที่ดินมาเปิดร้านขายเบียร์ ซึ่งก็รวบรวมผู้คนเอาไว้มากมาย อากาเป้ก็มานั่งพักผ่อนที่เมืองแห่งนี้ หลังจากลงมาจากอาณาจักรลงมาทางใต้ของอาณาจักรโกลซิลเวอร์บอล นางคือเปาโล